แอบลมผัวเมียเขา
อันนี้ปลามาจากนากาย แล้วกะครอบครัวของอ้าย Kongsai นะพี่น้อง ก็ต้องขอบใจเด้อ
มาเจ้าบ่น้องพลอย โอ้ สบายดีท่านผู้ชมเนาะ วันนี้พบกับช่องหากินถิ่นนากาย วันนี้เฮาก็มาบุญอยู่บ่าวต้อมสาวจ๋อยเนาะ นี่ โอ้ย ตอนนี้เฮากำลังย่างเข้าบ้านน้อง ไปทางใด โอ้ เกือบทุกมื้อเลยเนาะ ตึกสะดุ้งนี่ หมานบ่
บ่ละ มันบ่ได้ละ
โอ้ ฝนบ่ตกติ มันจะบ่ได้ อันนี้ อันนั้นหมานนะเด้ฮะ หมานบ่แม่เฒ่า
อยู่
เนาะ
หมานอยู่
ย่อเบิ่งดูนาง หากะย่อนี่บ่ ได้อยู่บ่ โอ้ เสียงตู้ตึมๆ แล้ว งานบุญพุ้น โอ้ สาวมาจากโรงเรียนมา เฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ เฮ็ดหยัง
ลิ้นดินทอง
โอ้ โอ้ คือ
กำลังแต่งของกินแลงเนี่ย มีทั้งลาบและกะข้าวปุ้น
เอาหยังเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นฮะ น้ำข้าวปุ้นปลาบ่
แม่น น้ำข้าวปุ้นปลา ปลาอ้าย Kongsai เอามาให้เนาะ
ยังนำมากินเฉย
ยังนำมากิน
แม่ สื่ออีน่ะไปเฮ็ดเวียกแม่
สาวไล่ควายมาอีกแล้ว ไปทางไหน ควายไปทางไหน ไปทางนี้ โอ้ ทางไม่เคยไปทางนี้ โอ้ ไปทางนี้ เอ๊ะ เจอได้อยู่
ผู้อยู่นี่ก็อยู่เนาะ ผู้ไปก็ไป แต่ว่ากินเหล้าหลายก็อย่าช่วยเหล้ากินเอาเด้อ ไอ้น้อง
กำลังไป
<laughs> มีหยังกันม่วนซื่นกันเดียวเลยเนาะ งานบ้านเฮา เฮาบ่มาดิน เฮาบ่มากิน เป็นไผมาเนาะ แม่นบ่น้องสาว เมื่อฉะนั้นถ้าเฮาแล้ว บ่ให้มาเหล้ากินเฮา เฮากินเหล้าเด้อ ต้องมีสติ แม่นบ่ เอา บ่ เฮา
ไม่รู้นี่ ทางไปก็ลุยเลยอันนี้
ต้องได้ลุยคือกัน เจ้าก็ใส่
เบิ่ง
ใส่ชงขายาวก็ต้องได้ลุยคือกัน
<laughs>
อยู่นี่นะลูก
โอ้ ไปแล้ว
ตั้งที่บ้านต้นขี้ไม่ขับรถแล้ว
ต้นเลย สิพวกเลย
โอ้
พร พร อ่ะ พร ชาติเด็บบี้บ่ ตามบอกซะ กดเกิบเลยตัวเอ้ย บ่กดลดค่าเลย
บ่ บ่ปลดราคาบ่
แบบนั้น
เฮ้ย โดย เอาอันนี้ซะให้มา เอาแบบ ເອົາແບບອອງອ້າຍໄປກໍໄດ້ບໍ່?
ໄກຕັ້ງແຕ່ເບີ
ມະນາວວິດບໍ່ເລິກນີ້.
ໄປ ໄປ ໄດ້ຢູ່
ໄດ້ຢູ່ ໄປ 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 ບໍ່ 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 ບໍ່ຕ້ອງລຸຍໃຫ້ ໄອ້ພໍ່ຍອດ ເຮັດອີ່ຫຼີບໍ່?
ໂອ້ຍ ນ້ອຍໄປລົມແລ້ວກໍເກົ່າ. ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າ.
ໄປ ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍໄປເຮັດລະຄອນສັ້ນ ແອບລົມຜົວເມຍເຂົາ. ພີ່ນ້ອງ
ນ້ຳກໍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ເຕີຍ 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 ເຕີຍ.
ຕົກແຮງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ທຸກຄົນກໍຍັງໄດ້ລຸຍ ເພິ່ນວ່າໃຫ້ຖອດເກີບ ຖ້າບໍ່ຖອດເກີບ
ລາດ ພະສອງອົງໄປແລ້ວຍັງບໍ່ພໍ ຕະຫຼາດຂຶ້ນ.
ໂອ້ ທໍລະມານຂະໜາດເນາະ.
ຮະ?
ທາງໄປປ່າຊ້າ.
ບໍ່ແມ່ນວ່າອັນວ່າເກັບດູກຄືອັນກະສູດເຂົາເຜົາ ເພິ່ນຝັງ ມີແຕ່ສູດອະນິດຈາຊື່ໆ.
ບໍ່
ແຕ່ກ່ອນ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນອັນນ່າ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເດ້ ບໍ່ໄດ້ສູດ ໃຊ້ຍາຄູສູດເດ້ ມາຝັງເລີຍ.
ອໍ
ນີ້ກະດອກແລ້ວຈິດດຽວ
ແມ່ນີ້ລະກະດອກລະ
ແມ່ລະກະດອກ ກະດອກແລ້ວ ເລີຍກະດອກໃຫ້
ກະດອກໃຫ້ນີ້
ກັນຕົ້ນມະລຳຕັບກິນເນາະ.
ອໍ ແມ່ຕົກຕະບັງເດ້
ພໍບຸນອາກີເດ້ ປອນອາກີເປັນ
ປະເກີດປະທານລະບັດນີ້ ເຈົ້າບິດຕັ້ງແຕ່ກະແອລະ ເກີດບົດເກີດລົດລອງໂຕແລ້ວ. ດູ ດີໄດ້ ດີໄດ້ ຈູອີກເລື່ອງໄດ້ ຈູອີກຂະຕົ້ມຂະໜົມໄດ້ ດີໄດ້ ເຊີບປລາເນົາໄດ້. ກັນເລີຍເດ້ ເນຍ
ສຽບເກົ່າຫັ້ນ.
อันนั้นกันที่กาละ เดี๋ยวที่ละ โปรดจะในเลย จะในเลย โปรดจะในเลย จะใน
เอานั่งปลาลูกกระตุงอาย
ดอกพิลักช่วงเลยนะ
เน้นอยู่ เจ้าละว่าหาเสียม
เพิ่นบอกอาจารย์ อาจารย์ปฏิบัติคำสั่งอาจารย์เนาะ
นะ
เป็นเรื่องอาจารย์ก็บ่ได้
ดอกอันเลยนะ ดอกอันเลยนะ ดอกอันตลาดช่วง
เอ้ย ใจแค่ได้กระดาษนะ
โอ้ เจ้าไปมาฮีจังนะ
ดูด้วยกันเอ้ย จบเครื่องเม็ดเลย เข้าเครื่อง จูปเต็น
โอ้ หลังจากเข้ามาแต่ป่าช้า ไปเฮ็ดสูตรเฮ็ดหยังอยู่ป่าช้าพี่น้อง แล้วเฮาก็มาบ้านที่เฮ็ดบุญต่อเนาะ เฮาสิไปเบิ่งกับบรรยากาศของ ว่าฮีตคองประเพณีของบ้านเฮามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านติดตามและรับชมเบิ่งไปนำกันเลย ว่าค่ำคืนมื้อแลงนี้มีหยังแหน่ มีการม่วนซื่นคบงันตามประเพณีของวิถีชีวิตของบ้านๆ พี่น้องเอ้ย แผนกแม่ครัวนี่ ได้พักผ่อนอยู่บ่สาวจ้อย
ได้พักอยู่
ทอด
ทอดปีกไก่
เออ เบิ่งซีมดู
โอ้ย ไอ้เตียงมาแล้วบ่
มาแล้ว
เดี๋ยวสิให้เรากินข้าวเลย
มีทอดปลา
ทอดปลา ไอ้กองไส้ ไอ้กองไส้เอามาให้
เอามาให้ยังนำมากินอยู่เนาะ
พี่น้องเอ้ย ดีใจ แล้วก็อันนี้ปลามาจากนากาย แล้วก็ครอบครัวของอ้ายกองไส้นะพี่น้อง ก็ต้องขอบใจเด้อ
ขอบใจ ขอบใจ มีหยังก็ช่วยๆ กันไป
น่าจะได้เสียเงินหลายอยู่ คันบ่มีเจ้ากะ แต่ก็อันนี้ก็ดีใจนะพี่น้อง แต่ก็ต้องขอโทษอ้าย เพราะว่าน้องบ่ได้ต้อนรับ บ่ได้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง กันเอง
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮากันเอง โอ้ ไปเบิ่งผู้สาวลิ้นกุ้งไก่ก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ผู้ใดได้เงินผู้ใดได้เงิน
เฮาได้เงิน
เฮาสิบ่ได้แล้วแม่ เบิ่งปลาปลาแม่ปลาแม่
กบสองก็
มีใบพันหนึ่งสองใบ เอ้ยขอเปลี่ยนใบพันหนึ่ง
โอ้หมานหมานขนาดนี้หมานขนาดเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตั้งที่หน่อยเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะเอาไปกระโดดกระเสียฮะเสีย กระโดดแล้วเนี่ย
โอ้น้องหมาน
เป็นหัวเด้อ
มักเตา
ใส่ยังใส่ยังฮะ ใส่เต้าบ่ใส่กบ
ไม่ใหญ่เลย
ใส่ปูใส่ปูใส่รถปูฮะ
ใส่ใจเขาก็ไม่ได้
เสียกับเสียกับเนี่ยเสียกับเนี่ยรวยนั่นละมันจืดไปเลยไปเลย ปูแม่ปูแม่
อันนี้บอกใส่กับปูบ่มีไฟใส่มันบอกซับ
ตัวเนี้ย
หมานเลยเนาะ
มันยาน
ไก่ ไปเลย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 
อ้าว งัวเจ้าบ่น้องพลอย โอ้
ปลาชโดไปปลาชโดไม่ได้ปลาชโด กุบจะเปื้องไหมเป็นเพื่อนไหม ตัว
เมืองน้องพลอย งัวมือแรง
โอ้บาปได้ทุนบาปได้
โอ้ปลาคอใหญ่แท้ ชื่อยังนี่
เก็บเอา
ย่าละไล่งัวเมื่อฮะ โอ้ไปดินกุ้งไก่
Thank you.
ขอบใจขอบใจ
บ่วงเลยเฮ้ย บ่วงโอ้สบายดีสบายดีสบายดีบ่มุก
สบายดีสบายดี
ขออนุญาตได้มา
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ คีย์บอร์ดเพิ่นก็สิมาเนาะ ส่วนเวทีก็พร้อมแล้วเอียงแล้วก็ เดี๋ยวก็สิฟังเพลงไปก่อนกัน
แทง แทง แทง
นี่ของพ่อ ไข่แดง ไข่แดงเลยแหละ นั่นแหละ
งามหลาย แต่สายน้ำเทิน เกินคำบรรยาย หัวภูนากายหมายถึงความงาม ครั้งหนึ่งเคยได้มายาม สาวลงอาบน้ำค่อยค่ำยามแลง ลมพัดใบแปก ฝูงหมู่แมงปอบินเลาะแสงไฟ ทิวทัศน์ลมพัดแกว่งไกว หมู่ปลาน้อยใหญ่ลอยลิ้นทาลา ขอเชิญท่านมา งามแท้นา เขื่อนไฟฟ้าเทิน 2 นั่งแลสายตาสอดส่อง สายลมพัดต้องหน้าน้ำยามแลง แยงเบิ่งภูผา สวยงามนักหนา พาใจเบิกบาน ในวันอดีตกาล ยังเป็นตำนานป่าช้างดงเสือ เมื่อพัฒนากลายเป็นเขื่อนไฟฟ้าเทินแห่งที่ 2 ชาวโลกพากันยกย่อง ไหลมาเที่ยวท่องถิ่นเมืองนากาย สายน้ำตกตาด เสียงดังสาดสาดออกตามสายลม เชิญชาวโลกให้มาเที่ยวชม เขตแดนอุดมนากายแห่งนี้ ຂໍເຊີນທ່ານມາ ງາມແທ້ນາ ເຂື່ອນໄຟຟ້າເທີນ 2 ນັ່ງແລສາຍຕາສອດສ່ອງ ສາຍລົມພັດຕ້ອງໜ້ານ້ຳຍາມແລງ ແຍງເບິ່ງພູຜາ ສວຍງາມນັກໜາ ພາໃຈເບີກບານ ໃນວັນອະດີດຕະການ ຍັງເປັນຕຳນານ.